ก็ต้องมีฝ่ายถูกฝ่ายผิดแน่นอนดิฉันบอกนะครับทุกอย่างเกิดจากกามตัณหาราคะเกิดจากการอยากได้ทั้งสิ้นซึ่งเป็นปกติของคนเรานะคะไอ้คำว่ากามเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเขาได้หย่าภรรยาแล้วก็ถือว่าไม่ผิดถูกไหมคะเพราะเกิดมาเป็นคนแต่กามนี้จะผิดศีลกับไม่ผิดศีลเราทำได้ว่าจะทำอย่างไรแต่งานนี้ก็เหมือนกับการผิดศีลถ้าไม่บรรลุนิติภาวะและไม่ได้สมยอมแต่ฉันก็งงเหลือเกินนะครับว่าเด็กสิบเจ็ดไปเที่ยวแล้วให้ผู้ใหญ่ป้อล้อแล้วยอมตามไปอ่ะเพราะฉะนั้นมีสองประเด็นนะคะเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้เจตนาและไม่เจตนาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกอย่างมันพิสูจน์ได้นะคะในการตรวจอวัยวะเพศก็ตรวจได้ถ้าตรวจแล้วไม่มีเลยแสดงว่าคุณสมรักไม่ผิดเลย อ๋อตอนนี้ศีลสมมติว่าแม่ชีมีสองร้อยยี่สิบสองข้อพี่ทำได้สองร้อยข้อค่ะ